ประมาณนั้นอยู่แล้วนะบอกแกหลอดนะ
ใช่ใช่ครับ
เป๊ะเป๊ะ แปดเป๊ะ อืมสัตว์กระแทก เหี้ยเอ้ย
จมไว้จมไว้จมไว้ได้เปรียบ
แทกเลย อืมแม่งจมไว้
ไอ้เชี่ยมันอยู่ตรงนั้นจริงๆอะ
แม่งอยู่นั่นนั่นเดี๋ยวดูดิเขาหยอดเอาเลย
เออ
อืม กระแทกเดียวเลยเหี้ยดูเลยแม่งกินฝั่งนู้นจริงนะ บอกแล้วแม่งพาแม่งไปฝั่ง
ล้วงก็ไม่ค่อยจะแดก เอาแล้ว
อ่าแดกฝั่งนู้นอย่างเดียว
เหงาแล้วนะเนี่ยเหงาเกินไปแล้ว
ตัดเลยนะไม่บอก แม่งตบอย่างเดียวเลย แทกแล้ว แม่งกระแทก ปล่อยไปแล้ว อืม เปลี่ยนเปลี่ยน
เหงาเอาเรื่อง
โดนแล้วเหรอ
ยัง เปลี่ยนสี
ไม่ปล่อยมันอย่างนี้เลยอ่ะ
ฝั่งนี้ไม่มีปลาเลยอะ
ฝั่งนี้ไม่มีปลาไงวะ เฮ้ยถ้าเต็งจิ้มจุ่มเอาเลยเหรอ โอ้โหดูดิพันเด้งยังไม่อยู่เลยดู ขนาดเด้งขนาดนี้ไม่อยู่เลย
แถวนี้ไม่มีปลาเลย
ตกสายเด้งเลยอยู่เอ้าปล่อยแล้วปลามันใหญ่นะ
ยังไม่รู้สึกว่าอะไรกระแทกเลยผม
อ่า
ใช่ครับ มันตามไปจากนู่นหรือเปล่าวะ
แค่สองทีเลยไม่มีตัว อันนั้นหลานต้องวัดเอาวัดเอา
สู้ฝั่งนู้นไม่ได้เหรอ
เออ เอารหัสไว้ขึ้น
ฝั่งนู้นแม่งกัดกัดแทบทุกไม้เลยอะ
ปล่อยแล้วโอ้โห
ร้อนผมไปปลาข้าวเขาก็บ่นผม เฮ้ยขยับมาตรงนี้ดิ ร่วมผมขยับทางนี้ ไม่ใช่เขาบ่นร้อน ร้อนหัวร้อนด้วย ปลาไม่แดกเขา เป็นยังไงโดนมากเป็นไง ไปไหนอ่ะน้ำแข็งมาตักน้ำแข็งให้ด้วยสิ เอาน้ำแข็งให้ด้วยนะ กี่ตัวเนี่ย ทีนี้สามตัว ผมเพิ่งจะสี่เอง แต่นับเป้าต้องรีบตวงนะถ้าบ่ายจะเงียบนะ นี่เดี๋ยวนี้ปลาบ่ายเขานิ่งเขานิ่งปลาบ่ายตัวเดียว เอาผลนี่ถ้าเป็นนะปลาบ่ายเขาเงียบเลยตายเลย
อย่าแก้ง่วงฉันที
เลยบ่อเนี่ยทุกอาทิตย์เลยนิ่งทุกอาทิตย์ บ่อนี้ไม่รู้นะ บ่อเนี่ยนิ่งทุกอาทิตย์
อย่าแก้ง่วงอย่าแก้ง่วง
บ่อสองโอ้โห
ไหวก็ไม่ไหวนะนะเจ็บขา
ไม่เคยเห็นนับป๊อปได้ดีช่วงบ่ายเลย
ใช่ครับจะ โอเคครับขอบคุณครับ โอ้โห ท้อแท้ ท้อแท้ท้อถอยวันนี้
อยากไปมากเสียดายปกติวันนี้มันจะปิดเลยแต่ว่ามันเป็นสิ้นเดือนพอดีนะด้วย วันอาทิตย์สิ้นเดือนต้องเปิดให้ลูกค้าหน่อย ผมมาซื้อของให้ลูกเขา
ท้อแท้ ท้อแท้ท้อถอย หดหู่มากวันนี้
เฮ้ย เอาเหยื่อเด็ดผมมาเลย
เดี๋ยวผมกาวไว้ก่อนตอนเย็นแล้ว แต่ตรงนี้ผมผม
กลางวันกลางวันก็เอา
ผมมานั่งผมมานั่งหัวโบมันกัดอยู่สองสามทีไงมันกัดไอ้ เล็กฟอกสีม่วง
อ่า
เอาตัวไม่ได้ก็เลยกินข้าวเสร็จก็เลยลองมานั่งย้ำๆเนี่ย
สีสีดำสีเออสีสีม่วงนั่นแหละนั่นแหละแกตี แกเคาะช้าๆเดินไปได้มันกัดได้ฟอกดีมากเลยนะหลังจอบ
ก็
ผมก็ยังอยากไปลองอยู่เนี่ยผมยังเคาะไม่ได้ตัวเลย
ก็เลยมาย้ำอยู่
อืม ถ้าตรงไหนมันมีสะกิดอะตีย้ำไปเรื่อยๆเอา
ใช่
เรดฟอกสีม่วงนั่นแหละ ดำม่วง
มันสะกิดจนหลุดไปแล้วนะ
เออสู้ๆเดี๋ยวไปรอด
ครับผม
มันบ่าย
ครับ
ครับ
ซ้ายตัวนะครับ วิ่งสายเป็นแผงแต่อะไรวะเนี่ย
แรงดีเหลือเกิน
แรงมันดีเหลือเกินแต่ไม่ค่อยวิ่งกัดเหยื่อนะ
อืม พอโดนเนี่ยวิ่งกันกระจายเลย ผ่านหน้าจริงๆอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ ความอยู่ตั้งนานกว่าจะได้มัน โอ้โห
เออนั่นแหละ มันมีวนอยู่อย่างเรื่อยๆวนเวียน บางทีเปลี่ยนสีนะ
แต่นี่ผมหมุนมาหลายรอบแล้วต้องหมุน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 หลายๆสีปุ๊บแล้วก็กลับมากาสีเดิม
ใช่
แต่แต่แต่ถ้าตื้อตื้อนานๆนานๆนะไม่เอานะไม่เหมือนเหมือนเหมือนเชยชา
ใช่แต่เปลี่ยนปุ๊บกัดนะ
อ่า
เออแบบเอาอยู่ถ้าเปลี่ยนนะแต่พอมันกัดปุ๊บตัวนั้นปุ๊บเปลี่ยนกลับไปตัวเดิมอะกิน กลับไปกินตัวเดิมสีเดิม ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออประมาณนั้นแหละ ที่บางทีก็พอสักพักหนึ่งแม่งกัดไปตึ๊กสองทีนะแล้วไม่ได้กินอีกเลยมันก็หายไปเลยนะเปลี่ยนเปลี่ยนสีใหม่
หายไปเลย เปลี่ยนเปลี่ยนสีใหม่
เออแม่งกัดเลย ประมาณนั้นแหละ รู้แล้วเริ่มรู้ไปแล้ว ต้องหลอกมันนะ ไม่หลอกไม่ได้ มันก็ฉลาดเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้
ขนาดปลาสิงอะเนี่ยไม่รู้มากเกิน
นั่นน่ะสิ รู้เยอะเราอะรู้เยอะ เปลี่ยนไปเรื่อยอะ
ตกยากกว่าตอนตกไม่เป็นอีกนะ
ใช่ไอ้ตรงไม่เป็นนี่แล้วเอาอย่างเดียวอะแล้วมันก็กินนะ
แล้วก็กินนะ
เออแต่พอเราแบบ แม่งเป็นเยอะไอ้นั่นเอาไอ้นี่เปลี่ยนไอ้นั่น
เมื่อ ตอนหัดตกใช้แต่ลูกออสแม่งก็กัดแต่ลูกออสแหละ
ไอ้นี่ ใช่ แล้วก็ซื้อแต่ลูกออสอย่างเดียวด้วยนะ
แต่ซื้อแต่ลูกออสอย่างเดียว
เอออย่างอื่นไม่เอาด้วย ไม่เคาะด้วย รู้เยอะไงเราอะรู้เยอะแล้วมันก็ปลาจริงๆอะตัวเดิมนั่นแหละมันก็กินนั่นแหละ แต่มันก็ต้องรอ เราอะไม่เป็นไรเปลี่ยนมันอย่างปลาน้ำเช้าเหมือนกันเอ้ยเอาอันนี้ไว้ยี่ห้อนี้ไว้แม่งกำลังดีไว้กำลังกัด จริงๆไอ้ตัวเดิมที่เราใช้ตั้งแต่ตอนแรกกัดดีที่สุดแล้ว
กัดดีที่สุดแล้ว
เออ ก็อย่างนี้แหละ เราอะรู้เยอะ นี่ไง อืม การแล่นครับ มันมาแล้ว มันไม่กัดของผมอะ กัดของเขาอะ
สายตัวนะครับ อุ้ย
เฮ้ย
สมควรหลุดอยู่หรอก
โอ้ใหญ่ด้วยอะ ไม่กดสายเลยอะ
ไม่
ทีเอาหัวห้ากรัม ก็ ติดติดพื้นมาหน่อยก็กัด วันนั้นมันกัดกัดดี ถ้าไม่หลุดก็สิบสิบสองตัวได้ ได้ไปเจ็ดหกเจ็ดตัวมันมีสองตัว ก็รอดไป
เก่งนะ
ใช่ครับเอาตัวรอด
อืมไปไหนก็รอดนะ
พอแล้ว ไอ้รวยค่อยว่าทีหลัง
ผมเจ็บ ผมเจ็บมาสองแมตช์แล้วเนี่ย
ธรรมดาตกปลาให้ขั้นเทพไงบทมันไม่กินเลยนะไม่ได้
เหี้ยไปเจเจคนเยอะแยะแม่งรอด
เจเจคนมันเยอะจริงนะแต่
แต่รอดเฉยเลย
แต่ปลามันบทมันเดือดมันเจอมันเอาไปกินหมด
ใช่อะ
แล้วหมดตัวเลยนะ กัดหมดตัวเลย ก็มีนั่นแหละเขาก็ชวนไปไปดิไปบ่อเจเจไปที่นี่มาบอกโอ้โหไม่ไหวค่ารถ ค่าน้ำมันหลายตังค์นะ
ใช่นะ
ฮะไกลดิ ไม่ใช่ใกล้ๆนะ ผมไปปาจิโปไปไอเนี่ยคูทงคูทีอ่ะหมดค่าทางด่วนเติมน้ำมันไปก็เกือบพันแล้วนะ
เราออกประจำออกใกล้บ้านดีกว่า
ใช่ปะดีกว่า
แต่ของผมมันอยู่ตรงกลางไง
มันก็ไปได้ทั่ว
เท่าเท่ากัน <laughs> เหมือนเป็นวงกลม
ก็อย่าง
ไปไหนแม่งก็เท่ากัน
อย่างลูกศรเนี่ย ก็พอๆกันไกลกว่านิดเดียว บางนานก็ไม่ไกล ใกล้ๆพอๆกันนั่นแหละแต่ว่าตรงนี้มันสะดวกกว่า
โอ้ยเท่ากัน
เวลามันกลับบ้านมันใกล้กว่าบ้านดี ใกล้กว่าที่เพื่อนใกล้กว่าเพื่อนแหละ
มันวัดกันตอนขากลับนี่แหละ
เออขากลับมันเหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อย วัดกันตอนขากลับไปแหละ
รถติด รถติด
เคยไปเจเจวันธรรมดาวันพฤหัสอ่ะเออตอนไปก็ได้อยู่หรอกขากลับเท่านั้นแหละ
แม่งติดชิบหายเลยนะ
ชั่วโมงครึ่งอ่ะกว่าจะถึงอ่ะ ยอมเลยเดียว
นี่ไป นี่ไปไอเนี่ยอะไรนะเออ คูทีอย่างเงี้ย บ่อสิบสี่สิบสิบสี่ไร่ ขากลับมาไอ้เส้นสมุทรสาครมหาชัยโอ้ติดเลย กว่าจะถึงบ้านอ่ะ สองชั่วโมงได้มั้งชั่วโมงกว่าสองสองชั่วโมงอ่ะ
เหนื่อยๆเลย
โอ้ไม่ไหวอะดิ เช้าก็ต้องตื่นแต่เช้าแม่ เริ่มเจ็ดโมงบางที่อ่ะ
ใช่
ต้องตื่นแต่เช้าพาเมียไปด้วยเมียกลับมาตัวแดงหมดเลยเลย
ตั้งแต่นั้นไม่ไปอีกเลย
เออพี่มาบอกสงสารว่ากูไม่ไปละพอแล้วไปสองครั้งไปไปลุงน้อยอีกรอบหนึ่ง ลุงน้อยว่าใส่เสื้อใส่อะไรแต่หมวกไม่ใส่ก็นั่งอยู่ในร่มอ่ะ นี่ไง อยู่ในร่ม มามาหน้าแดงปั๊ดเลยเหมือนกัน
พอโดนเบ็ดแล้วแรงดีนะ
เออธรรมดาอยู่แล้ว
นาหนายิ้มก่อนนะครับ
เดี๋ยวช้อนให้ ไอ้มันถึงก่อนละแหมเราก็ใจร้อนปลาอยู่ที่นู่นครึ่งบ่อแม่งก็หยิบที่ช้อนแล้วโอ้โห
เฮ้
ดูดูดิปลาแม่งอยู่ครึ่งบ่อหยิบที่ช้อน
อ
แหม ไม่หลุดหรือมั่งคืน คืน คืนก็ระวังหน่อยเส้นเล็กเปล่าวะ ขอบปากขอบปาก ขอบข้างปาก ไม่น่าจะหลุดละ
อ่าขอบคุณครับ
น่ะสีเนี้ยเห็นไหม เนี่ยวางอยู่เนี่ย